สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้พาชมสวน ดูซิมีอะไรบ้าง เช้าเช้ามา ก็ลงสวนมีความสุข โอ้อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน โอ้ยสาวไม่สาวแล้ว เฒ่าแล้ว <coughs> โอ้ยสาวหมุนเวียน มา18มา58หน้าฝน ไก่จวนละจวนละจวนจะได้ รับเบี้ยชราอีก2 ปี โอ้ อกสาวชาวสวน อะร้องบริด ดับริด ฝรั่งฝรั่งจะได้แล้วจะได้กินแล้ว อันนี้พริกได้กินหลายรอบแล้ว เก็บเสร็จแล้วพอเก็บเขาดกๆนี่ตัดแต่งกิ่งได้เลยนะ เนี่ยตัดแต่งถ้าคือนี่ไอ้นี่ตัดแต่งแล้วรอบหนึ่ง ติดดอก ออกผลให้อีกพริกนี่ไม่ปลูกไม่ยากเราแกะเม็ดสุกๆแดงๆหวานๆเลยโรยไว้ชอบกินพริกอะไรก็ อันนี้อยู่ใกล้น้ำหมัก อ่ะสวัสดีน้องหนวด มัมรี่เขาตอนเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ ตามไปที่เพจเกษตรไม่ต้องตามหรอกไปที่ช่องเดโชสุอินนะจบละ อันนี้ตัดแต่งไปแล้วเขาก็ เนี่ยหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ เห็นไหมหม่อนผลยาวอ่ะหม่อนผลยาว ผลเขาจะยาวๆหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ หวานอร่อยใครสนใจที่ ปลูกหม่อนไปติดต่อที่ช่องน้องหนวดนะพวกมะดงมะเดื่อฝรั่งก็เหมือนกัน นั่นแหละต้นมงต้นไม้ต้นพืช เป็นไงลูก ซนไหมซนโอ้พริกเราติดดอก ติดดอกติดลูกพริกบ้านเราไม่ร่วงนะ ขยันใส่ไอ้นั่นหน่อย ดูแลให้ทั่วถึงอ่ะโอเค อันนี้เดี๋ยวก่อนอุ้ยเมื่อกี้ให้ดูอะไร อันนี้เป็นมะนาว แป้นดกพิเศษที่เราตอนกิ่งเอง โอ้โหดูน้ำหมัก มีเห็ดมีรางอกมาเต็มเลยถือว่าโอเคน้ำหมักใช้ได้เลย อันเนี้ย เห็นไหม เนี่ยมีลง คือเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งอ่ะ แต่มีประโยชน์ใส่ต้นไม้แล้วก็งามเขาเติบโตอยู่เนี้ยอยู่ในน้ำหมัก อันนี้ กินดีมีประโยชน์นะจ๊ะ ขับถ่ายดีด้วยมะตูมแขกมะตูมซาอุแล้วแต่ใครจะเรียก กลิ่นเราชอบกลิ่นเขากลิ่นเขาหอม หุยหนูคุณหนูเดี๋ยวก็ล่วงลงไปในถังน้ำหมักเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวร่วงลงไปในถังน้ำหมักไปตรงนู้น ตอนนั้นลงไปกระมังทีแล้ว เปียกหมดเลยหอมดีหอมสดชื่นเลย หอม เอ่ยหอมดอก กระถินป๊าป๊า ลงมาเดินออกกำลังกาย รวยระรินเคล้ากลิ่นกอง ฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบัว สลาง ลอยปริมริมบึง พริกเม็ดใหญ่บ้านเราดกไหมจ๊ะ เห็นไหม หอม ดิน เคล้ากลิ่น ไอฝน อวนระคนหอมแก้ม นงคราน คลุยเป่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตาลมนรักเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ลูกๆสน ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี้มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบ้านนา หวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้เจ้าช่อนกยุง แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สำหอมน้ำปรุงที่แก้ม นงคราน อุ้ยมีแมวแล้วก็มีความสุขนะแล้วแต่ว่า คนรักสัตว์เนี่ยจะบอกเลยเขาช่วยมาเติมเต็มชีวิตให้เราด้วย คลายเครียดด้วย น่ารักไหมล่ะ สำหรับคนที่รักสัตว์นะจ๊ะทาสแมวทั้งหลายอีอีอี อ้าว กำลังซน เป็นวัยที่กำลังซน อันเนี้ย เอาไปแกะแล้วก็บี้ๆแล้วก็โรยๆหวานๆเห็นพริกเม็ดใหญ่พวกนี้ไหม อยู่ใกล้น้ำหมักอยู่น่ะ พวกเนี้ย คือ เนี่ยมีปัญหาเลยป่ะใบเขาจะมีพวก เนี่ย พริกเขาก็จะมีปัญหาพวกโรคต่างๆ ใบดงใบด่างใบจุดอะไรของเขานี่แหละ เพราะฉะนั้น เราจะต้องคอยดูแลรักษาเขาด้วยแล้วป่ะอุ้ย พวกน้ำหมักน้ำพืชขมอ่ะ จะช่วยรักษาโรคได้ดี เนี่ยไปตักน้ำหมักพืชขมมานะ สักประมาณ1แก้วกาแฟ1แก้วกาแฟใส่น้ำ 1.5 ลิตรแล้วก็เอารดราดเขา อย่างเงี้ยพอเห็นเป็นใบแบบนี้ใส่ทุก3วันน่ะ เขาช่วยรักษาโรคพืชต่างๆอันนี้ ที่เห็นนี่คือ จากต้นนี้ ไปโรยต้นนู้นเห็นไหม อยากจะปลูกกี่ต้นก็โรยแกะแล้วก็โรยหวานๆไว้เลยเพราะว่าอะไรเปล่าเนี่ยซื้อมาจากตลาดนะป๊าป๊าซื้อมาจากตลาดเนี่ยพริกเม็ดใหญ่อะ แล้วเอามาแกะแล้วก็โรยหวานๆไปเนี่ยมาดูพริกสิ เนี่ย ทุกต้นเนี่ยไปซื้อจากตลาดมาชอบพริกอะไรก็แกะแล้วก็หวานๆใส่ถุงมือด้วยนะ หนาวแล้วนะพี่จ๋าสัญญิงสัญญา ยังจำได้ ไหม แห่ป๊าป๊าบกมือให้ป๊าป๊าบกมือ
แมวหูพิการ
แมวโอ้ป๊าป๊าแซวแมวหูพิการไม่ใช่หูพิการหูดับ ฟังแม่ร้องเพลงทุกวันเลยหูดับ หนาวจวนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจ เฝ้าแต่รอ เป็นไงจ๊ะเฮ้ย น้องต่ายเราเห็นนะ ชอบมากเลยเนี่ย กระต่ายน้องที่บริษัทเราก็ชอบกินมากเลย อุ้ยขนาดแกะเนี่ยเด็ดให้ช่างให้พี่ตุ้ม เขาก็ยังติดดอกออกผลเนี่ยจริงๆเราตัดแต่งเขาจนกุดเลยนะเวลาเขาติดลูกเยอะๆใช่ป่ะ เราก็จะตัดแต่งเขาพอตัดแต่งเขาก็แตกออกมาอีกทำสาวไปแล้วโน่นๆ เป็นพวงเลยเป็นพวงเลยนะ พี่สาวเราก็ชอบกินน้องกระต่ายที่บริษัทเราก็ชอบกิน คุณหน่อยบ้านไร่พยอมอันนี้ เนียมหูเสือ ไม่รู้คุณหน่อยเป็นยังไงบ้างนะเราไม่ได้ข่าว คือไม่ได้ข่าวของคุณหน่อยบ้านไร่พยอมเลยนะ คุณหน่อยก็เป็นเส้นเลือดตีบอะ ล่าสุดก็ รู้แค่ว่าลูกสาวดูแลอยู่ตอนนี้แต่แล้วก็น้องพันธุ์ก็ ไปดู ก็ปรากฏว่า คุณหน่อยเขาก็ยัง เนี่ยเราอยากให้คุณหน่อยหายเป็นปกติ จะได้มาทำคลิปให้พวกเราได้ดูอีก เนี่ยชีวิตคนเรามันก็ไม่มีอะไรแน่นอนอย่างที่บอกนะ เพราะอะไรหรือเปล่า เพราะพวกเราไม่ใช่อมตะ ไม่มีใครเป็นอมตะ เนี่ยหูเสือคุณหน่อยให้มานะตัดกิ่งปักชำก็ติดง่าย ป้องกันไข้หวัดได้ดีด้วยนะเนี่ยหูเสือเนี่ยตัดแล้วก็ทิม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  จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ คือเรายังไม่รู้เลยคุณหน่อยเป็นไงบ้างนะตอนเนี้ย ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆนะพวกเราเราอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีๆเพราะอะไรหรือเปล่า เพราะว่า มันต้องไม่เป็นภาระพยายามไม่เป็นภาระใครแล้วก็ คุณหมอพยาบาลทีมบุคลากรทางการแพทย์เขาจะได้มีงานน้อยลงถ้าพวกเราดูแลสุขภาพ ที่ดี เข้าใจไหม พยายามดูแลสุขภาพให้ดีกินอาหารที่มีประโยชน์ อุ้ยซน อันนี้ของน้องเอ9.9เกษตรอินทรีย์น้องเอให้มาเนี่ย อันนี้เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะ สายพันธุ์ญี่ปุ่น เดี๋ยวต้องให้ปุ๋ยนะ น้องเอ9.9เกษตรอินทรีย์เขาก็ให้มา เห็นสังเกตช่องพวกเราไหมทุกคนช่องที่เป็นช่องปลูกผักอะ่ะ หลายช่องของเราที่ไม่ได้ลงคลิปอะ่ะ แต่ มียอดติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เข้าใจใช่ป่ะ เห็นป่ะ ไม่ได้ทำคลิปเลยบางทีหยุดไป4 เดือนเงี้ยเราป่วยใช่หยุดไป4 เดือน ก็มียอดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ เพราะอะไรเพราะกลุ่มคนรักการปลูกมือมาหัดปลูกเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย เขาก็พยายาม ค้นหาเหมือนเราอ่ะค้นหาพวกช่องต่างๆที่เขาทำ ปลูกผัก เราก็ได้ความรู้อะไรเยอะแยะตะแป๊ะเป็นลมอ่ะเขาก็พยายามติดตามพวกช่องพวกเรานะกลุ่มปลูกผักเนี่ย เขาจะมาเจออะไรเขียวๆด้วยเขาก็กดติดตามเอง อันนี้ลดน้ำตาลในเลือดได้ดีขลู่ ของศิริรัตน์ ออร์แกนิกการ์เด้นนะให้มาตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายเลยเนี่ยลดน้ำตาลในเลือดดีดีเลย เนี่ยขลู่พวกนี้ กินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ได้อร่อยมากยำต่างๆก็ได้ เนี่ยมีพืชผักต่างๆที่ปลูกเองในบ้านเนี่ยมันทำให้ เรามีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะ คิดถึงบักไก่ของเจ๋วจังเลยเนี่ย เห็นยอดอ่อนๆของใบ ขนุนเนี่ยกิน กับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้เนี่ยยังแซ่บเลย บักไก่ของแจ๋วเนี่ยคุณวิรัตยิ้มแย้ม <laughs> เนี่ยอ่อนๆนี่กินกับส้มตำนะอร่อยอร่อย บักไก่ของแจ๋วเป็นไงแม่งไม่รู้ ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรไม่ได้ติดตามเพจเพิร์ดเฟซเฟิร์สของเพื่อนๆเลย ทำแต่เราจะ ติดตามข่าวอย่างเดียวเปิดอวตารแล้วก็ไปติดตามข่าวอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็เล่นแต่YouTube แล้วก็ Official Line นี่แหละ โพสต์อยู่แต่ตรง Line แล้วก็ YouTube แค่นั้นเอง ถนอมสายตาหน่อย <laughs> เดี๋ยวกลัวเจ็บตาอีก เห็นไหม ปลูกพืชปลูกผักกินเองไม่ดีตรงนี้แหละ เราอาจจะได้แบบ คือร่างกายไม่สะสมสารพิษด้วย เดี๋ยวต้องให้ปุ๋ย กันเนี่ย ตัดปักทิ่ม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 ดินไม่กรดเป็นด่างก็ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยส่วนอันนี้ไม่รู้จักนะถอน อึบ อุ้ยถอนแล้วทำปุ๋ยเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ถอนแล้วทำปุ๋ย <laughs> โยนไป นี่ฝรั่งฝรั่งป๊าป๊าเรา ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวต้องมาให้ปุ๋ยเขาละ มะตูมแขกจิกกินยอด จิกอร่อย กิน peanut butter ก็ตัดแต่งไปเรียบร้อยแล้ว peanut butter เนี่ยอยากให้ทุกคนหามาปลูกตัด เนี่ยเราตัดแต่งไปแล้ว เวลาเขาติดลูกเยอะๆก็ตัดแต่ง เดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่ ให้ปุ๋ยเขาหน่อย อย่าลืมหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายถ้าเจออะไรมาแล้วเราจะได้ระวังแล้วก็ควบคุมได้นะ ก่อนที่จะกินยา เพราะการกินยาเนี่ยมันทำให้ค่าไตเราไม่ค่อยดี ค่าไตถ้ากินยามานานๆเนี่ย ค่าไตไม่ค่อยดี โดยเฉพาะพวกยาเบาหวานอะไรเงี้ยมันทำให้ค่าไตมันเสื่อม เราชะลอการเสื่อมด้วย ได้ด้วยการ ดูแลตับ ตับ มีหน้าที่ทำอะไรขจัดสารพิษใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลตับ มันจะ ทำให้ตับดีขึ้นน่ะ ช่วยขจัดสารพิษ ต่างๆ ขจัดสารพิษทั้งที่เราเนี่ยเราสูดอากาศเข้าไปมันก็มีสารพิษ อนุมูลอิสระทั้งนั้นเลย กินอาหารอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีถ้าไปกินนอกบ้านมันก็จะมีอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้น การดูแลตับบำรุงตับ มันก็จะส่งผลหลาย ๆ อย่าง ให้สุขภาพเราดี ดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบของกฎหมายและบั้นปลายมันจะมีความสุขเด้อ ปะนะ สู้ไปด้วยกันชีวิตมันต้องสู้ แค่นี้นะ